ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของมาดามยูนะคะ เป็นแนวทางประจำวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้มาดามยูให้เด่นที่ แปด และ ศูนย์ นะคะ เมื่อวานก็เข้าที่รอบปกตินะคะสำหรับผลงานเมื่อวาน เมื่อวานเข้าตัวเจาะตัวเน้นเลยนะคะ สี่ หก ที่รอบปกติค่ะ เมื่อวานเข้ารอบเดียวนะคะ วันนี้มาลุ้นกันค่ะ มาดามยูให้เด่นที่ แปด และ ศูนย์ ชุดตัวเจาะนะคะ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ชุดสามตัวค่ะ สอง แปด ศูนย์ จัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนตัวเน้นวันนี้นะคะ เน้นที่ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สอง แล้วก็ ศูนย์ สี่ นะคะ ตัวเน้นฮานอยวันนี้ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ